สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภานะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วก็สิ้นเดือนด้วยนะ ใครที่เทรดอยู่ให้ระมัดระวังในการเทรดเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าช่วงสิ้นเดือนนะคะ นักลงทุนจะทำการเคลียร์ position ด้วยนะจ๊ะ อันนี้คือประเด็นหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ มาดูที่ Time Frame Daily นะคะ ยังเป็นทรงคล้ายๆเมื่อวานคือข้างล่างมี Blue Dot นะคะ กดดันให้ราคาขึ้นไป เมื่อวานขึ้นไปติดอยู่สักพักหนึ่ง เดี๋ยวมาดูต่อว่าเป็นยังไงต่อนะ เทรนที่ ดี หนึ่ง ยังเป็นขาขึ้นนะคะ แต่เทรน ซี ซี ไอ บ่งชี้ว่าทั้งแรงขึ้นและแรงแรงซื้อแรงขายไม่มีเลยนะจ๊ะ ก็เป็นมุมมองจะมองที่ภาพใหญ่มองได้ว่าจะ sideway นั่นเอง เดี๋ยวไปเช็คที่ time frame ย่อยนะว่าจะ sideway ได้ประมาณช่วงไหนนะคะ ถ้ามาดูที่ time frame เอส สี่ นะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาล่าสุดขึ้นมาติดอยู่ที่ support หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดจุดสี่สาม นะคะ ซึ่งสร้างเป็น support ใหม่นะคะ เฮ้ย ขอโทษค่ะ ไม่ใช่ support resistance ใหม่นะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เกิดสัญญาณ red dot แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะกดดันให้ราคาปรับตัวลงนะคะแล้วก็ตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายๆ เริ่มมีการปรับตัวลงมาเล็กน้อยแล้วนะจ๊ะ มองว่าถ้าเป็นที่ time frame เอส สี่ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาทดสอบ support หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหก ได้เหมือนกัน เพราะว่าข้างบนมันเกิดสัญญาณกดดันแล้วนะคะ มันจะพยายามปรับตัวลงมาข้างล่างนะคะ และ support ที่อยู่ใกล้ๆตอนนี้คือ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหก นะคะ มาดูที่สัญญาณเทรนนะ เทรนมีการ โค้งกับเป็นขาขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าตัวสัญญาณเทรน ซี ซี ไอ นะคะ บ่งชี้ว่าตอนนี้นะคะ แรงซื้อไม่มีเลยนะคะ แรงขายนะคะ ก่อตัวมาแต่น้อยมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่ราคาจะ sideway อยู่ในกรอบระหว่าง resistance ที่ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดจุดสี่สาม กับ support ที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหก ได้นะคะ อันนี้คือมุมมองของ เอส สี่ เพราะว่า จริงๆแล้วโดยรวมก็ที่ เอส สี่ ก็ยังลงไม่สุดแหละ แต่ว่าด้วยความที่ว่าวันนี้นะคะ ทางปัจจัยข่าวนะคะ นักลงทุนน่าจะจับตามองหรือว่าติดตาม ข่าวแถลงการของโดนัลด์ทรัมป์นะคะ เกี่ยวกับประเด็นการ ประเด็นของฮ่องกงนะคะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนน่าจะ ในช่วง ก่อนตลาดนิวยอร์กน่าจะจับตามองแล้วมันจะส่งผลให้ ตลาดของราคาทองคำมีอาการ sideway ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคืนนี้ติดตามข่าวดีๆนะคะว่า โดนัลด์ทรัมป์เขาจะออกมาแถลงข่าวช่วงไหนนะคะ เกี่ยวกับประเด็นของฮ่องกงว่าจะถอดสิทธิพิเศษทางการค้าออกจากฮ่องกงไหม หรือว่าจะทำยังไงนะคะ เพราะว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่อ่อนไหว แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีสะเทือนต่อราคาทองคำได้รุนแรงนะจ๊ะ นอกจากราคาทองคำแล้วก็เป็นราคาของสกุลเงินดอลลาร์ แล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงและสินทรัพย์ปลอดภัยอื่นๆด้วยนะ เพราะฉะนั้นคาดว่าหลายๆคู่ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน คือนักลงทุน ค่อนข้างที่จะ wait and see และคืนนี้ก็จะจับตาดูประเด็นนี้นะคะ ให้ระมัดระวังช่วงตลาดนิวยอร์กเนาะ แต่ว่าในช่วงก่อนตลาดนิวยอร์กเนี่ยก็มีโอกาสที่ราคาจะ sideway นะจ๊ะ ก็ อย่าลืมเคลียร์ position ในวันศุกร์ให้เรียบร้อยนะ อ่ะ มาดูแนวรับแนวต้านสำคัญนะ ถ้าเป็นแนวรับถัดไปต่อจากเอ่อ support ที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหก ก็แนวรับถัดมานะคะ น่าจะเป็นแถว หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า กับ หนึ่งหกเก้าสามจุดห้าเจ็ด นะคะ แต่ว่านะคะเป็นต้านสำคัญนะคะ ต่อจากเอ่อ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ก็มีโอกาสขึ้นมาได้ตรง หนึ่งเจ็ดสามห้า นะคะ กับ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อย่าลืมติดตามข่าวสาร ใครจะพิจารณาไม่เทรดก็ทำได้นะคะวันนี้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ